สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากคนที่ชื่นชอบบอนสีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือว่าคนที่เคยปลูกอยู่แล้ว แต่สำหรับมือใหม่นั้นปฏิเสธไม่ได้เลยค่ะว่าบางครั้งศัพท์ของบอนสีอาจจะทำให้เราไม่เข้าใจว่า เอ๊ะ เขาหมายถึงอะไรนะ วันนี้เราจะมาชำแหละตัวบอนสีกันค่ะ โดยทำความรู้จักส่วนต่างๆของบอนสี จะได้เข้าใจและก็รู้จักบอนสีได้มากขึ้นนะคะ และต้นบอนสีที่เราเอามาเป็นตัวอย่างในวันนี้นะคะ โดยส่วนใหญ่จะเป็นส่วนของต้นช้างเผือกใบบัวค่ะ เรามาเริ่มดูกันทีละส่วนกันเลยดีกว่าค่ะ จากด้านล่างขึ้นด้านบนนะคะ ส่วนล่างสุดก็คือรากค่ะ และถัดมาก็คือหัวบอนสี ซึ่งจะมีลักษณะคล้ายหัวมันฝรั่ง บริเวณหัวจะประกอบไปด้วยรากฝอยขนาดเล็กและเขี้ยว เมื่อเอาไปเพาะก็สามารถที่จะงอกออกมาเป็นต้นบอนสีต้นใหม่ได้ค่ะ ซึ่งถ้าเพื่อนๆได้หัวบอนสีมาที่จะเอามาเพาะเป็นต้นใหม่ ส่วนยอดของหัวที่เป็นจุดกำเนิดของใบ เราจะเรียกว่าจอมค่ะ ส่วนถัดไปที่โผล่พ้นวัสดุปลูกขึ้นมานะคะ ก็คือส่วนของกาบบอนสีค่ะ ซึ่งกาบใบเนี่ยจะอยู่ติดกับหัวบอน เป็นตัวเชื่อมระหว่างหัวบอนกับก้านใบนะคะ จะมีลักษณะเป็นกาบคล้ายต้นผักกาดค่ะ และส่วนที่ต่อขึ้นไปจากกาบบอนนะคะ เชื่อมระหว่างกาบบอนกับใบบอน ก็คือก้านใบนั่นเองค่ะ จากรูปนะคะ ปลายก้านใบที่จะรดกับด้านหลังของสะดือ เราเรียกว่าคอใบค่ะ ดูใบด้านหลังกันไปแล้ว เรามาลองดูด้านหน้ากันดีกว่าค่ะ เริ่มจากหูใบ ซึ่งตามภาพเลยนะคะ หูใบก็คือส่วนด้านล่างของใบที่แยกออกจากกันจนใกล้กับสะดือหรือถึงสะดือ ซึ่งจะแยกออกจากใบใหญ่ พบในบอนสีบางสายพันธุ์เท่านั้นค่ะ ต้นที่เราเอามาอาจจะไม่เห็นหูใบที่ชัดเจนนะคะ แต่ว่าอยากจะให้เพื่อนๆรู้ตำแหน่งว่าจะอยู่ประมาณไหน บริเวณที่อยากเว้าเป็นหูใบ ส่วนนั้นเราจะเรียกว่าหว่างหูค่ะ สำหรับต้นที่มีหูใบนะคะ จะมีอีกศัพท์หนึ่งก็คือคำว่าสะโพกค่ะ ซึ่งคำว่าสะโพกนั้นหมายถึงด้านล่างของส่วนกว้างของหูใบนะคะ โดยจะอยู่เหนือหูใบเป็นส่วนที่กว้างที่สุดค่ะ ก่อนหน้านี้เราพูดคำว่าสะดือบ่อยมาก สะดือหมายถึงอะไร สะดือคือตำแหน่งที่เส้นใบมาจรดกันบริเวณกลางใบนะคะ ตรงกับตำแหน่งที่ติดกับก้านใบพอดีค่ะ โดยทั้งใบทั้งหมดนะคะ เราก็จะเรียกมันว่าแผ่นใบค่ะ เรามาเริ่มดูส่วนต่างๆบนใบกันเลยนะคะ โดยเริ่มจากส่วนแรกค่ะ ก็คือส่วนของกระดูกใบ กระดูกใบคือเส้นใบหลักที่อยู่กึ่งกลางใบ ออกจากสะดือไปจนถึงจรดปลายใบค่ะ และส่วนถัดมาที่แตกแขนงออกมาจากกระดูกก็คือเส้นค่ะ ซึ่งหมายถึงเส้นใบย่อยที่แตกแขนงออกมาจากกระดูกและมีสีเดียวกับกระดูก อีกคำหนึ่งคือคำว่าวิ่งพร่าค่ะ วิ่งพร่าหมายถึงจุดหรือเส้นเล็กๆที่ขนานไปกับตัวกระดูกนะคะ โดยจะแผ่กระจายขนานไปกับข้างกระดูกเลยค่ะ อาจจะมีสีเดียวกันหรือว่าอาจจะสีต่างกันกับกระดูกก็ได้ค่ะ ประมาณจุดในรูปค่ะ มีคำว่าวิ่งพร่าแล้วก็ขอมีคำว่าพร่านะคะ พร่าก็คือจุดเล็กๆที่กระจายอยู่ทั่วพื้นใบค่ะ เพื่อไม่ให้น่าเบื่อนะคะ ก็ขอยกตัวอย่างบอนสีนางไหมต้นเล็กของเรานะคะ ก็จะมีศัพท์อีกคำหนึ่งค่ะ เวลาเพื่อนๆได้ยินคำว่าบอนป้ายนะคะ ป้ายหมายถึงส่วนของสีบนใบที่ต่างจากพื้นใบอย่างชัดเจนค่ะ ซึ่งยกตัวอย่างเช่นบอนสีนางไหมหรือชายชนนะคะ ต้นเล็กอาจจะเห็นไม่ชัด แต่ถ้าต้นโตขึ้นเราจะเห็นสีป้ายอย่างชัดเจนเลยค่ะ อีกคำหนึ่งที่น่าสนใจคือคำว่าเม็ดค่ะ เม็ดก็คือจุดหรือแต้มที่มีสีแตกต่างจากพื้นใบ โดยอาจจะมีขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ ชื่อเรียกก็จะมีหลายชื่อเรียกเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคำว่าเม็ดเล็ก เม็ดใหญ่ เม็ดกลม เม็ดลอย เม็ดจม เม็ดใหญ่พร่า หรือเม็ดถี่ค่ะ แต่ละคำหมายถึงอะไรบ้าง มาดูกันทีละคำเลยนะคะ คำแรกก็คือเม็ดเล็กค่ะ เม็ดเล็กก็คือจุดเล็กๆกระจายทั่วใบ ในขณะที่เม็ดใหญ่ก็หมายถึงจุดขนาดใหญ่นั่นเองค่ะ เม็ดกลมก็เช่นเดียวกัน บอกลักษณะว่าเป็นจุดกลมบนใบที่มีสีแตกต่างกันในแต่ละสายพันธุ์ ส่วนเม็ดลอยก็คือเม็ดที่มองเห็นได้ชัดเจนกระจายอยู่ทั่วใบ ในขณะที่เม็ดจมเพื่อนๆลองนึกภาพนะคะ จมก็หมายถึงมันปรากฏลึกลงไปค่ะ ทำให้สีกลมกลืนกับพื้นใบจนมองเห็นไม่ชัดเจนเม็ดใหญ่พร่าก็คือเม็ดใหญ่ที่ปรากฏบนพื้นใบ แต่สีจะจางกว่าเหมือนสีมันพร่าค่ะ มองไม่ค่อยเห็น ก็จะเห็นไม่ชัดเจน ส่วนเม็ดถี่ เม็ดถี่นี้ค่ะ อาจจะเป็นเม็ดกลมเม็ดใหญ่หรือเม็ดใหญ่พร่าก็ได้ แต่หมายถึงความถี่ที่มีจำนวนเม็ดปริมาณมาก ทำให้สีที่แตกต่างจากพื้นใบชัดเจน อันนี้ก็จะเห็นสีได้ชัดเจนค่ะ และคำสุดท้ายที่เราเห็นว่ามีความน่าสนใจ เพราะว่าศัพท์ค่อนข้างแปลกนะคะ นั่นก็คือคำว่าหนุนทรายนั่นเองค่ะ คำว่าหนุนทรายหมายถึงจุดสีเล็กๆ คล้ายเม็ดทรายบนพื้นใบ ซึ่งลักษณะจะเห็นสีไม่ชัดนะคะ จะเห็นรางๆค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดของ อี พี นี้นะคะ ที่เกี่ยวข้องกับการทำความรู้จักส่วนต่างๆของบอนสี ซึ่งเราให้ชื่อตอนว่ากายวิภาคบอนสี อันนี้ต้องขอบคุณข้อมูลนะคะ จากสมาคมบอนสีแห่งประเทศไทยด้วยค่ะ ซึ่งเราก็นำข้อมูลจากส่วนนั้นมาประกอบกับภาพของเรานะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วย และในส่วนของเอ่อบอนสีตัวอย่างต่างๆ ลักษณะการปลูก เราจะกลับมารีวิวให้เพื่อนๆดูกันอีกครั้งนะคะ เพราะว่าเราปลูกไปประมาณ สี่ห้า ชนิดค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบลงไปเพียงเท่านี้ก่อนค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ